ณห,หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ทอดตัวผ่านป่าลึกเรื่องเราขานถึงผีพายวิญญาณแห่งสายน้ำที่คนต่างยำเกรงกันมาตั้งแต่โบราณมีคำเตือนจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเสมอว่าอย่าลงเล่นน้ำตอนกลางคืนอย่าท้าทายสายน้ำพอมีผีพายกำลังเฝ้ามองเมื่อ30ปีก่อนมีหญิงสาวชื่อน้อยผู้ที่งดงามและเปี่ยมด้วยความฝันน้อยเป็นลูกสาวของชาวประมง เธอมกช่วยพ่อจับปลาและเก็บกุ้งหอยริมแม่น้ำในหมู่บ้านไม่มีใครไม่ลหลงไหลในความงามและอ่อนโยนของเธอน้อยมีคู่มั่นชื่ออินทั้งคู่รักกันมากและมักใช้เวลานั่งคุยกันที่ท่าน้าใต้ต้นโพใหญ่ฝันถึงวันที่จะได้แต่งงานและสร้างครอบครัวด้วยกันแต่ความรักของเขาทั้งคู่กับถูกขัดขวางจากหัวหน้าหมู่บ้านผู้มีอำนาจหัวหน้าหมู่บ้านหลงรักน้อยและพยายามบังคับให้น้อยแต่งงานกับเขา น้อยปฏิเสธอย่างเด็ดขาดทําให้หัวหน้าหมู่บ้านโกรธเกีียวเขาสั่งลูกน้องให้จับตัวอินไปขังไว้ในกระท่อมร้างกลางป่าขณะเดียวกันเขาคมขู่น้อยว่าถ้าหากไม่ยอมแต่งงานเขาจะฆ่าอินในคืนเดือนมืดน้อยหนีออกจากบ้านไปที่ริมแม่น้ำเธอหวังว่าการจบชีวิตของตัวเองจะช่วยให้อินรอดพ้นจากอันตรายน้ำตาของเธอร่วงหล่นขณะก้าวลงไปในสายน้ำเย็นเฉียบ เธอร้องเพลงสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบาก่อนล่างของเธอจะจมหายไปชาวบ้านเล่าว,ว่าหลังจากคืนนั้นแม่น้ําที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยเหตุการณ์ประหลาดคนที่ลงไปในน้ํามักเล่าว่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับข้อเท้าไว้บางคนได้ยินเสียงเพลงเศร้าส้อยลอยมากับสายลมในยามค่ําคืนและเงาของหญิงสาวในชุดขาวมักปรากฏอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ หลายปีผ่านไปชาวบ้านเริ่มกลัวแม่น้ำยามกํา,าคืนมากขึ้นเรื่องราวถึงผีพายน้อยกลายเป็นที่กล่าวขวัญมีคนเล่าว่าผีพายมักปรากฏตัวในคืนเดือนมืดโดยเฉพาะคนที่ลงเล่นน้ำด้วยความประมาทลุงคำายแ,แก่ผู้ไม่เชื่อเรื่องผีวันหนึ่งเขาออกเรือหาปลาตอนกลางคืนเพระหวังจะจับปลาตัวใหญ่เขาเพิกเฉยต่อคำเตือนของชาวบ้านและหัวเราะเยาะเย้ยเรื่องผีพาย คืนนั้นขณะที่เขากำลังวางอวนเขาได้ยินเสียงเพิงเบาๆลอยมาจากกลางแม่น้ำเสียงนั้นเศร้าส้อยแต่ไพเราะจนเขาหยุดมือรุ่งคำมองไปร,บรอบๆและเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีขาวใบหน้าของเธอซีดขาวแต่แฝงไปด้วยความสงสารคืนนั้นขณะกำลังวางอวนเขาได้ยินเสียงพิงเ,พงเบาๆลอยมาจากกลางน้ำ สิ่งนั้นเศร้าส้อยแต่พเราะจนเขายุดมือลุงคำมองไปรอบๆและเห็นร่างเงาของหญิงสาวในชุดไทยสีขาวใบหน้าเธอซีดขาวแต่แสงด้วยความโศกเศร้าหญิงสาวค่อยๆลอยขึ้นจากน้ำเธอยิ้มให้ลุงคำและเอ่ยด้วยเสียงหวานมาช่วยฉันทีลุงคำเหมือนถูกมนต์สะกดเขาเอื้อมมือออกไปหาแต่ทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นหน้ากลัว ดวงตาแดงก่ำและเสียงกรีดร้องแหลมดังก้องเรือของลุงคำถูกกระแทกจนพีคคว่ำเขารู้สึกเหมือนมีมือหลายมือดึงเขาลงสู่ก้นแม่นม้ำโชคดีที่พระเครื่องในคอช่วยปกป้องเขาไว้ลุงคำตื่นขึ้นมาในตอนชเช้าพบว่าตัวเองเกยตื้นอยู่ริมฝั่งเมื่อไม่นานมานี้นี่เขาลือว่าผู้คนเห็นเงาร่างสองร่างใต้ต้นโพใหญ่ตอนกลางคืนชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นน้อยและอินที่ได้กลับมาพบกันในโลกหลังความตายมึงคนได้ยินเสียงเพียงสองเสียงประสานกันล่องลอยไปกับสายร่มเย็นเรื่องราวของผีพายน้อยกลายเป็นคําเตือนที่คนในหมู่บ้านเล่าต่อกันจงครพสายน้ําเพราะในน้ําอาจมีดวงวิญ,ญญาณที่เฝ้าดูอยู่เสมอ